แรงนะ
พี่กดแรงใช่ไหม
ธรรมดาพี่ธรรมดา
ทำไม
เออหายไปไหนวะ
ธรรมดาธรรมดาที่มีแบบอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยเนี่ยคนพี่ว่า ใช่
Let's check out here.
แรงแดงแรงขึ้นแดงขึ้นเลย
แองน้ำ แองน้ำแองน้ำแองน้ำ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นคนลง
แต่มันแปลกๆนะ แดงแดงเงียบแบบเนี้ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นบอกแล้วอยู่บนเขา
เฮ้ยคนนู่นน่ะคน เอายิงติดเขา เอ้า อะไรอ่ะ
Enemy here.
กูยิงให้ก็ได้ไม่ต้องซ้ำหรอก
อ๋อรู้แล้วอะไร บั๊ก แบบไม่โหลด โอ้ย
จีโร่เกือบดาว
โหดอยู่
ซีโร่ดาวแล้ว
มีตัวเกี่ยวกู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไอ้นี่
แล้วก็ตัวโบะตัวโบะจะดาว
ตัวโวดาวแล้วตัวตัวโวดาวแล้วพี่ยิงดาวแล้ว
เดอะซีโร่
ซ้ำซ้ำให้พี่หน่อยดิโว
เอ็มม่ากอแตก
แม่งลุก
ไม่ได้มันบัง
ตายแล้ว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 
เอ็มม่าอยู่หลังต้นไม้
อ่ะฮะพี่เล็งอยู่พี่เล็งอยู่มันไม่โผล่ เสียวห่วงจริงเลย
ผมยิงก่อแตกไปแล้วแต่มันไม่โผล่
โผล่แล้ว
ไอ้เหี้ยเลือดมันรีเรื่อยๆเลย
โอ้ไม่ไปแล้ว
มันจะขึ้นรถปะ
<coughs> เอามึงขึ้นดิ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นวิ่งยาววิ่งยาว
มึงลองมึงลองขึ้นดิรถอ่ะ
โอเค
<laughs> กูก็รอสวนอยู่เหมือนกัน
ดาวดาวดาว
แล้วมีตัวลงใหม่เห็นไหมตัวลงใหม่เห็นไหม
เออ ตกใจหมดเสียงปืน
โอ้ยหลังโดนโดนหลังโดนหลัง
ตรงไหนตรงไหนหลังไหน
กูหลังหลัง
มาร์ค
เรียบร้อยโอเคเก็บไปแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วโว้โว้วิ่งแล้ว
<laughs>
วิ่งไปเนี่ย
อยู่ไหน
ชุบใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่ถ้าเก็บโบหมดตีแล้ว
อ๋อชุบใหม่
ตีมันอะ
อะไร อะไรอะไร
Come to my defense.
เห็นกูยืนนิ่งก็จะล่อกูเลยนะ
Ice wall.
พี่ยังไม่เห็นนะโว
โอ้ยกูโดนแล้ว
อยู่ตรงนี้พี่มินอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
หลังรถถังเจ็บ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
หลังรถถังล้ม
เล่นแน่ เฮ้ยมันเล็งรอกูเว้ย
Enemy here.
โวเจ็บ อยู่หลังตรง นี้
Enemy here.
ไม่ดาวเหลือเลือดปิดเดียว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อืม ล้ม ล้มแล้วโวล้มแล้ว
ตัวโวตัวโว
อยู่ตึกขาวตึกขาว
เฮ้ยพี่หลังหลังหลังมีรถกับเอเอ็มอา
เอ็มม่าพี่ไม่เห็นอยู่
สองตัวมีขับรถมีขับรถตัวหนึ่ง
อยู่บ้านเหรอ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไอตัวไอ้นั้นเจ็บตัวสีขาวนะ พี่ยิงไปละ ฝั่งนู้นเคลียร์ยัง
สองตัวเอมม่าอยู่อยู่บ้านขาว
ไม่รู้อ่ะพี่
อ่ะฮะแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอเข้าไปคิวก่อน คิว
ในเมืองอ่ะเขียนเขื่อนมีตี้นึง
น่าจะยังไม่เคลียร์
เนี่ย
เราค่อยๆเก็บทีละตี้ดีกว่าเราไม่ไหว ยู เอ วี นะ
เข้าวงก่อนปะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้มีคนลง
กูบีไปแล้วพี่
เอ้า ยู เอวีพร้อมกันเหรอ
เอ๊ะข้างหน้ามีตัว
ทำไมมันไม่เห็นนะ ยู เอ วี แล้วอะ
ผมกดไปแล้ว
เอ้า
Wait for me to reload.
มันบั๊กแล้วล่ะงั้นอะกดพร้อมกัน
ไม่ไม่มันมีตัวร่อนลงมันมีตัวร่อนลงวิ่ง
วิ่งไปแล้วอยู่บ้านขาว อีกตัวหนึ่ง
เววีเวลาเปิดมันจะเปิดตำแหน่งล่าสุด
Enemy here.
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
Enemy here.
แม่งนั่นยิงอีกไอ้เหี้ยยิงไม่ตายกูว่าแล้ว
Enemy here.
กูใส่หูฟังตอนไหนแม่งเป็นตลอด
ไหนเนี่ย
Using bandage.
เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่กับพี่ตัวนึงอยู่กับพี่ตัวนึง
Enemy here.
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหลังเขาหลังเขาเลือดหมดเลือดหมด อยู่ซอกเนี่ยอยู่ซอกอะ
กำลังวิ่งไปซับ
Enemy here.
อยู่ซอกอยู่ซอกอยู่ซอก ซอกเขาซอกเขา
มีน้ำไม่ถึงวะ
อืม
Wait for me to reload.
ไกลไปหน่อย
Enemy here. Unstoppable!
ตายเลยตายเลยตายเลย รถมาฝั่งพี่รถมา
เลยที่
กำลังวิ่งไป
ซากุระนะได้ยินเสียงรถ
ไม่วิ่งเข้าสกุล
คนเล่นในวงเหรอพี่
ขึ้นมาก็ได้ขึ้นมาก็ได้
เล่นในวงตอน
ขึ้นมากันยัง พี่รออยู่
กำลังตามอยู่
มีรถมีรถ
Vehicle here. Hey, let's head over here.
อยู่ซากุระน่ะ คนเหลือเยอะจังวะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
วิ่งไปหาพวกพี่
ผมไปทันแล้วพี่
อ่าช่างมันไม่เป็นไร
Take enemy here. Target location.
ตอนร่อนลงไปหาตอนแรกลงไปหา
Enemy here. I'm down, but I'll fight on.
ข้างหลังข้างหลังเออข้างหลังข้างหลัง
ก็แตกก็แตก
สวย
อยู่อย่างนี้กูก็ยัดเลยแล้ว
Wicked sick!
มึง
Weapon here.
พี่ไม่มี
วิ่งเข้าซอกไม้ข้างล่าง อย่างนั้นกูก็เอา
Wait for me to reload.
อาร์ พีจี แอดล่องเลยแล้วไม่รอดจากกูหรอกตรงนั้นน่ะ
พี่ไม่มีเข็มแล้ววะ
<coughs>
กดชุบตัวเองไปแล้ว
ใครมีกระสุน อาร์ พี จี อยู่ในตัวไหม
พี่มีอ่ะทิ้งละ
ไม่มีเลย
พี่พี่มีพี่ทิ้งไปแล้วนะ
Enemy here.
โอเค
โอเค
นี่ไงนี่ไงวิ่งมาซื้ออ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Enemy here.
คนคนคนพี่เห็นคน ตัวพึ่งอ่ะ
ลูกซองผมก็หมด
ตัวพึ่งอ่ะ คิวระวังขวาด้วยนะ
ได้พี่
ไม่ชุบเพื่อนเหรอ
มามาพี่เมาลูกกระสุนลูกซอง
เฮ้ยเฮ้ยมันยังมีคนนะ
พี่ดิวได้กระสุนลูกซองยัง
เออได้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 พวกอันนี้แล้วได้กระสุนพีจีมาแล้วไม่ต้องแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อีกฝั่งอีกฝั่งของเขานี้
เดี๋ยว
ไปไปไป
<coughs> บวกก็อยู่อีกฟากหนึ่งอะ
เฮ้ยมาซื้อก่อก่อน มาซื้อก่อก่อนดิ อ้าวไม่เป็นไร
หมดแล้วพี่
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ยู เอ วี นะ
อยู่ข้างในเหรอ
อ่าอ่าอ่า
Hey, let's head over here.
อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ
<coughs> ข้างในกี่ตัว
สองตัวสองตัว
บนหัวบนหัว ดิวจะลงแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
เห็นแล้ว ไม่มีปืนชาร์จอะเข้าไม่ได้
น่าจะยิงกันอยู่
ปกติ ตัวนึง
โอ้ย
ไม่เห็นอะเฮ้ย
มันก็เยอะเกิน
รถไหนอะ หลังเหรอ
อืม หลัง
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงนี้หมดนะแต่ยังไม่ตายนะยังดาวอยู่
Enemy here.
โวน็อกโวน็อกโวน็อกตัวนึง
Godlike. Wait for me to reload.
ผมไม่มีปืนชาร์จหรอก
ตรงนี้มีปืน ตรงนี้มีปืน ตรงนี้มีปืน
Enemy here. Enemy.
ผมยิงโวน็อกไปตัวหนึ่งอะแถบนู้นอะ
Enemy here.
โอเคมาติดหินนี่กู
Godlike. Godlike.
ในเมืองในเมือง พี่ยิงในเมือง ระวังในเมืองยิงนะ พี่กำลังไปช่วย
ไอในบ้าน
พี่กำลังไปช่วยดิวดาว
ไอฝั่งบ้านฝั่งนู้นอะเยอะพี่
พี่กำลังไปช่วยดิวดาว
มันเดินลงไปข้างหลังกันนะเมื่อกี้ โอเคพี่
อ่า พี่เห็นแล้วดิวดาว
พี่ซ้อนอยู่
ที่สองตัว
Watch out for grenade.
ปาระเบิดดักมัน
Taking hit. Cover me.
ในบ้านเหรอ
อยู่รถ
Enemy here.
ขับรถแล้วขับรถยิงรถที่พี่
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
Enemy eliminated. Triple kill. I'm taking charge.
เดี๋ยวพี่
Enemy here.
หมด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 
ระวังโดนดักวงนะ
อยู่ในต้องระวังตัวในวงนะ
มันเหลือ มันเหลือตีละสองตัว เหลือตีละสองตัว
เดี๋ยวไปเอ้ย
ตรงไหน อันนั้นบ้านเขียว พี่เห็นอยู่ บ้านเขียว บ้านเขียว
Enemy here. Target location.
บนหอบนหอบนหอ
Enemy.
บนหอร่วง บนหอร่วงหนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย น้ำแข็งปิด ข้างหน้าดิว เออ
จะดาวแล้ว
หยุดไป
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ปั๊มเลือดละ
Taking hit.
เลือดแม่งรีโคตรไวยึดแม่
Godlike.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยในบ้านน็อกในบ้านน็อก ตาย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 
Using a bandit.
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่นู่นตัวท้ายอยู่นู่นหัน
Enemy here. Target
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไปหันไป หันไป
พอ อาร์พีจี
ไม่โผล่วะ
ยิงน็อกไปไอ้สองตัวนั้นไปเมื่อกี้
สองตัวสองตัวละสองตัวละสองตัวแล้วนะ ถ้ายื้อมันเกิดอีกแน่ วิ่งไปเก็บมันเลย
Enemy.
ตัดเกาะตึง
ตรงนี้ตรงนี้ตึกขาวตึกขาว
Enemy here. Godlike.
ตึกขาวตึกขาวอยู่กับพี่
Double kill. Godlike. Peaceful.
ๆ <laughs> ยัดล่องเลย
สวย
กูบับจะไป
เกมนี้กินหมูจัดๆเลย
ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี ยิงกอกบ้านหลังเมื่อกี้เข้าไปโคตรมันเลยเหี้ยดาวรัวๆ
<chuckles>